ครับเชิญท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบประกาศเกียรติคุณให้กับผู้บริจาคครับ
บันทึกภาพครับ ข้างหลังเลยครับ
ข้างหลังได้เลยค่ะยืนด้านหลังได้เลยค่ะ
ไม่ต่อได้จะคุย
เริ่มมีการเอ่อเขาเรียกว่าเอ่ออาศัยจังหวะนี้ค่ะ รับบริจาคแบบที่เหมือน เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางตำรวจน่าจะมามีการวางมาตรการอะไรจะแก้ไขตรงนี้บ้าง
คือก็อยากจะแนะนำนะครับว่าถ้าเป็นไปได้นะในส่วนของการรับบริจาคพวกนี้เนี่ยมันมีหน่วยงานของสำนักนายกท่านก็เปิดรับบริจาคอยู่แล้วนะครับเป็นหน่วยงานหลักอยู่แล้วนะผมว่าอยากอยากจะให้เข้าช่องหน่วยงานหลักมากกว่านะครับไม่อยากให้ไปรับ จากจากที่นั่นที่นี่เนี่ยผมผมยังไม่ได้ติดตามรายละเอียดนะว่ามีมีที่ไหนบ้างนะแต่ว่าตอนนี้ก็มี ของ สำนักนายกนะครับท่านเปิดให้มีเปิดบัญชีให้รับบริจาคผมว่าแนวทางนั้นก็เป็นแนวทางที่ดีนะครับแล้วก็หรืออาจจะมีที่อื่นที่เป็นชมรมหรือว่าเป็นเครือข่ายของตัวเองนะครับก็ไม่ได้ผมว่าเป็นเรื่องดีนะแต่ว่าท่านก็ต้อง ดูให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะไปบริจาคเงินนะครับว่าเขามีความน่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับถ้าสงสัยก็ โทรมาหารือได้นะครับที่ของสายด่วนตำรวจนะครับหนึ่งห้าเก้าเก้านะครับเราก็จะ แนะนำให้ได้นะครับ
ผบคะตอนนี้มีมีบ้างหรือยังคะที่เป็นมิจฉาชีพที่อาจจะใช้เคสนี้แล้วก็หลอกเอาเงินลง
ยังเบื้องต้นผมยังไม่ได้รับรายงานนะครับ
หลอกเอาบริจาค
ครับเงินบริจาคในส่วนนี้ญาติของผู้ก่อเหตุนี้จะได้รับการเยียวยาด้วยหรือเปล่า
เออยังนะฮะเราเราไม่ได้คิดถึงจะให้กับญาติผู้ก่อเหตุนะฮะอันนี้ก็เราอาจจะเว้นไว้ก่อนนะณตอนนี้ที่เช็คตอนช่วงเก้าโมงเช้านี่ประมาณหกล้านหก หกล้านหกนะครับ
ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะพอสมควรไหมครับ
ก็ก็ถือว่าเกิน ที่คิดไว้เพราะว่าก็มีอดีตตำรวจบางท่านท่านก็ มีน้ำใจนะฮะมีน้ำใจอย่างเช่นท่านที่ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะเพราะเป็นเรื่องดีว่าท่านจะเป็น คนปานรักษาท่านเป็นอดีตผู้จัดการภาคสี่ท่านก็บอกว่าถ้ามีความรู้สึกสงสารครอบครัวเหยื่อท่านก็ บริจาคหนึ่งแสนบาทนะหรือว่ามี กลุ่มอดีตตำรวจหลายคนก็มาร่วมบริจาคด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ เป็นพลังที่ดีนะช่วยกันช่วยกับครอบครัวครับวีซ่านะครับคือว่า ในเมื่อเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ไปตรวจสอบว่าข้อเท็จจริงเขาเจตนาที่จะ ทำผิดกฎหมายขนาดไหนนะครับซึ่ง ผมได้มอบหมายให้ท่านรองสุรเชษฐ์ไปตรวจสอบโดยละเอียดแล้วก็พบว่า ภาพที่เขาเอามาเผยแพร่เป็นคนละวันกับที่วันที่มีศพมีอะไรอยู่แล้วก็ณขณะนั้นน่ะจะเป็นช่วงช่วงรอยต่อที่มีการกำลังจะทำพิธีไว้อะไรนะครับมันอาจจะ เส้น police line จะถูกเอาออกช่วงนั้นนะเป็นช่วงเดียวแล้วก็เข้าไปแล้วก็ขากลับก็มีนะเขาก็ข้ามมาซึ่ง ดูจากข้อมูลแล้วเนี่ยมันเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะไปบุกรุกหรือไปฝ่าฝืนคำสั่งต่างๆนะครับเราก็ดูว่าเขาเข้ามามีอะไรบ้างก็ปรากฏว่าเขาก็ยอมรับเองว่าเขารีบมาเขาก็เลยไม่ได้มีวีซ่าที่ถูกต้องนะครับเราก็ดำเนินคดีในปรับไป ห้าพัน บาทแล้วก็เขาก็ ความผิดอย่างนี้เขาเขาก็ เหมือนก็ออกไปยินยอมให้ให้ออกไปซึ่งเราก็ไม่ได้มีแบล็คลิสต์เขาเพราะเราดูทางเจตนาเขาไม่ได้เป็นความผิด ตั้งใจทำความผิดรุนแรงอะไรดูคดีซึ่งคาดว่าน่าจะเรียบร้อยไปแล้วก็เขาก็เป็นเรื่องที่เขาจะต้องประสานเรื่องตั๋วเครื่องบินอะไรด้วยนะครับก็น่าจะเป็นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะ
ยังสามารถกลับมาเมืองไทยได้อีกไหมครับ
ก็ก็ก็ได้นะก็ถึงบอกไม่เราไม่ได้มีคิดจะทำแบ็คลิสแบ็คลิสอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้เป็น มีความผิดด้านความมั่นคงหรือเรื่องภัยต่อสังคมอะไรนะเขาเป็นนักข่าวแล้วเขาอาจจะ เขาก็เหมือนกับว่าเราสอบสวนเชิงลึกแล้วปรากฏว่าก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรนะ
ได้ถามในประเด็นข้อกฎหมายไหมครับว่าเขารู้ไหมว่าการทำหน้าที่สื่อมวลชนหรือว่าบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องไม่สามารถเข้ายังจุดเกิดเหตุได้แต่ว่าเขาเองเนี่ยก็รู้อยู่ว่าตรงนั้นคือจุดที่มีเลือดเป็นสถานที่ที่มีศพผู้เสียชีวิตมาก่อนแต่เขายังไปยืนไปเหยียบไปย่ำตรงเนี้ยเขาได้อธิบายตรงนี้ไหมครับว่า
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่ามันคนละวันกันนะมันคนละวันกันแล้วก็ณสถานที่นั้นก็ไม่ได้มีศพเลยแล้วเราเพียงแต่ว่าถ้ามี police line เนี่ยโอเคเขาอาจจะฝ่าฝืนคำสั่ง แต่บังเอิญณขณะนั้นน่ะมันอาจจะมีการ ปรับพื้นที่นิดนึงนะฮะอันนี้อันนี้ก็นำ ข้อมูลที่ได้จากการสอบสวนนะครับก็เรียนให้ทราบนะครับ
แสดงว่าตรงนี้เกิดจากความเข้าใจไม่ตรงกันของนักข่าวกับเจ้าหน้าที่
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะซึ่งเราก็จะเอาเป็นบทเรียนว่าต่อไปเนี่ยถ้าเกิดเราจะทำไงเราก็ต้องยืนยันว่าเมื่อเรามี police line แล้วไงเนี่ยใครจะ เอ่อเอา police line ออกอะไรต้องมาบอกเรานะไม่ใช่ว่าจะปรับอะไรมันต้องคุยกันให้ชัดเจนกว่านี้นะ
ผบครับ
เป็นคณะกรรมการในชั้นของของตำรวจนะครับที่ปรับได้ไม่เกินนี้แหละได้สูงสุด ห้าพัน บาท
ต้องปรับที่โรงพักจบไหมครับหรือว่าไปปรับที่ศาล
ที่ชั้นโรงพักจบฮะ
จบที่โรงพัก
หลังจากนี้หากนักข่าวจะเดินทางกลับมาประเทศไทยต้องผ่านกระบวนการทำวีซ่าอะไรใหม่ต้องใช้เวลานานไหมครับหรือว่าสามารถเข้ามาได้ตามปกติ
ก็คือต้องแล้วแต่เหตุผลเขาเขามามาทำอะไรนะแต่ว่าถ้าถ้าโดยโดยโดยหลักก็ต้องต้องให้ใช้วีซ่าที่ถูกต้องแล้วกันนะฮะ
ก็คือวีซ่า
ก็ต้องสั้นๆอย่างนี้
ทำงานข่าว
ครับก็ต้องบินเป็นลักษณะการเข้าถูกต้องก็นะฮะ
แล้วเบื้องต้นทางตัวนักข่าวได้แจ้งครับว่าจะเดินทางต่อไปที่ไหนหรือว่ายังไงหรือเป็นเรื่องของทางนักข่าว
ผมไม่ได้ถามละเอียดนะแต่ว่าเบสเขาอยู่ฮ่องกงนะ ครับ
ผบครับถามเรื่องของอาวุธปืนกับยาเสพติดในระยะสั้นที่จะทำกับทางมหาดไทยหน่อยสิครับว่าจะมีนโยบายอย่างไรออกมาให้ชัดเจนเป็นรูปธรรมและสั่งดำเนินการได้บ้าง
คือเมื่อเช้าทางท่านปลัดมหาดไทยก็เชิญ ตำรวจแล้วก็สาธารณสุขปปสฝ่ายปกครองมาร่วมประชุมกันนะฮะซึ่งเพิ่งเสร็จตอนประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงเนี่ยประชุมแต่เก้าโมงแล้วท่านก็ เตรียมความพร้อมในการที่จะร่วมมือกันบูรณาการกันทั้งมิติการป้องกันปราบปรามและบำบัดนะเพราะว่าท่านนายกก็ได้เชิญประชุมแล้วที่ สิบสอง นะครับ เก้าโมงเช้าที่ทำเนียบนะเพื่อทุกฝ่ายนะครับก็ เพิ่มความเข้มและท่านนายกก็สั่งการที่ที่ผมนะครับบอกว่าให้รีบมีการเร่งมาตรการในการกวาดล้างนะครับเรื่องอาวุธปืนเรื่องมาตรการในการควบคุมนะครับเรื่องอาวุธปืนประสานมหาดไทยให้เข้มข้นแล้วก็เรื่องของยาเสพติดก็ ให้ทำงานเพิ่มมิติทุกๆมิติให้อย่างจริงจังมากขึ้นนะครับซึ่งเราก็ได้ผมก็ได้มีหนังสือสั่งการไปเมื่อวานนี้นะครับซึ่งก็ ในส่วนของแต่ละหน้างานเขาก็จะขับเคลื่อนต่อเช่นงานปก็ท่านรองต่อศักดิ์ก็จะมาขับเคลื่อนต่อนะครับงานด้าน ช่วยๆกันหลายๆด้านนะครับและทุกฝ่ายก็จะมีส่วนร่วมในการช่วยกันก็อันนี้ก็คงไปรับฟังวันที่สิบสองแล้วกันนะเพราะว่าผมเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ที่อยู่ในการเป็นรับนโยบายจากรัฐบาลอีกทีนะ
ถ้าเรามีการขยายผลเครือข่ายยาเสพติดของผู้ก่อเหตุครับว่าเขาเกี่ยวข้องอะไรกับใครยังไงก่อนหน้านี้จนนำมาสู่ทำให้เขาเสพยาและติดยา
คือเดี๋ยวก็คงมีการไป สอบสวนข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะในเรื่องนี้นะครับว่าเขา ช่วงหลังนี่เขาเป็นไงแต่ว่าณที่วันที่ก่อเหตุเนี่ย ทางนิติเวชของอุดรเขาก็ตรวจตรวจพบสารเสพติดนะครับก็แสดงว่า เจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนหน้าก่อก่อเหตุเนี่ยเขาไม่ได้เสพยานะครับเราก็จะต้องไปแล้ววันที่เมื่อต้นปีเนี่ยที่เราไปค้นเจอที่บ้านเขาก็เจอหนึ่งเม็ดนะครับก็เชื่อว่าเขาก็เป็นระดับที่เป็น ถ้าจะเป็นก็เป็นผู้เสพรายรายย่อยไอ้ผู้เสพระดับพื้นที่นะไม่ได้มีเครือข่ายอะไรใหญ่โตอะไรนะอันนี้ก็แต่ว่าเราก็จะไม่ทิ้งประเด็นนะจะไป สืบสวนสอบสวนต่อท่านปลัดมหาดไทยก็บอกว่ายินดีจะเป็นเจ้าภาพในการที่หาสถานที่นะครับที่เป็นลักษณะที่ว่า เพิ่มเติมจากเดิมที่เป็นสถานพยาบาลสำหรับผู้ป่วยเช่นวัดหรือสถานที่ต่างๆที่จะให้มีมากขึ้นในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดเพื่อจะทำให้ผู้ที่เป็นลักษณะผู้เสพที่ไม่ถึงขั้นที่เรื้อรังที่เป็นผู้คลั่งเนี่ยเอามาอยู่ในสถานที่ต่างๆเพื่อให้ พยายามให้พวกที่เป็น ที่จะ ในอนาคตจะเป็นผู้เสพก็เป็น ผู้คุ้มคลั่งน้อยลงแล้วก็ให้ทำชุมชนอุ่นใจว่าบางส่วนนี้ได้ออกจากชุมชนไปอยู่เป็นถูกการบำบัดรักษาแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็คงต้องมีการคุยกันในหลายๆครั้งแล้วก็ จะไปดูพื้นที่ไหนที่ทำได้ดีเราก็จะเป็นแม่แบบให้โจทย์ทางแพทย์ใหญ่แล้วนะครับว่าจะต้องทำยังไงก็โดยที่ขึ้นกับสายงานของท่านรองกิติรัตน์นะฮะก็จะ คุยกันนะครับทุกมิตินะครับเอาปัญหาที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูมาแก้ปัญหาระยะยาวนะครับ ครับ
ท่านครับหลังจากนี้ ตัวของประชาชนเองเนี่ยจะไว้วางใจได้ไหมครับว่าเหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยจะไม่เกิดจากบุคลากรจากแวดวงตำรวจหรือทหาร
คือจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเอาดีที่สุดเพราะว่าตำรวจก็มีตั้งสองแสนนายแล้วก็ เดี๋ยวก็จะมีการประชุมเข้มข้นขึ้นในควบคุมกำกับดูแลนะครับที่ที่ผมได้แถลงนโยบายไปตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับว่าการที่ ผู้บังคับบัญชาต้องควบคุมความประพฤติลูกน้องเนี่ยตามคำสั่งหนึ่งสองหนึ่งสองเนี่ย เราจะดูอีกมิติหนึ่งคือดูปัญหาดู เอ่อปัญหาของเขาด้วยนะว่าเขามีปัญหาอะไรเขามีอะไรถ้าเราเห็นปัญหาก่อนว่าเขาอาจจะเป็นเพี้ยนเพี้ยนหรือว่าก้าวร้าวหรือว่าเขามีปัญหาครอบครัวหรือหนี้สินเนี่ย ผู้บังคับบัญชาคงจะต้องไปรับรู้ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ก็ให้เสนอมาเพื่อจะได้รู้อันไหนที่ว่าก้าวร้าวต่างๆเนี่ย ถ้าเขาไม่จำเป็นต้องพกอาวุธปืนแล้วเราอาจจะไม่ให้เขาใช้ปืนอะไรทำนองนี้เราก็จะคิดทุกมิตินะครับอันนี้ก็จะ วันพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมขับเคลื่อนกันในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ในประเด็นนี้
ครับอีกหนึ่งคำถามนะครับ
ผ บครับ
มีบทสรุปยังครับว่าสาเหตุแรงจูงใจในการก่อเหตุมาจากเรื่องอะไร
คือก็ ที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องความเครียดนะอันนี้คือชัดเจนเรื่องการทะเลาะในครอบครัวเนี่ยอันนี้ชัดเจนเพราะมีหลักฐานจากแม่ของภรรยาผู้ตายของผู้ก่อเหตุว่า ตีสี่โทรไปให้ให้มารับเพื่อจะได้แยกแยกครอบครัวนะอันนี้ก็เป็นปัญหาจุดประเด็นแรกนะอาจจะมีเรื่องอื่นอีกนะครับที่เราก็ต้อง ไปพิสูจน์ทราบต่อไปนะครับยังไม่ได้
อีกหนึ่งคำถามครับ
ได้ผมยังไม่ได้รับรายงานชัดเจนนะแต่ว่าถ้าเกิดมีการมาร้องเรียนก็จะมอบให้ทางจเรไปดำเนินการนะครับเพราะว่าต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้การผู้การก็เป็นนายตำรวจระดับสูงนะครับเราจะ กล่าวหาอะไรเราก็ต้องดูความชัดเจนนะครับ